สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้นี่จ้ะไอ้หมี่กะทิใส่ลูกชิ้นนำจังใดก็ก่อนไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เปรี้ยวนำเด้อค่ะมากินเลย มีพริกทอดนำพี่น้องเดี๋ยวเปรี้ยวคนจะเข้ากัน กินกับหัวปลี ชิ้นกับนี้ มีพริกทอดนำจ้ะ เผ็ด แซ่บ ครับ หัวปลีอะ ข้นแห้ง ใส่ไข่หลายแล้วก็ใส่หมูหลาย แคบหมูนะ เดี๋ยวมันจะบอกขอบ หมี่กะทิต้องหัวปลี ผักอิหยังนะผักโหระพานะ มันสิหอมเข้ากัน พริกทอด ครับ พริกเผ็ดเผ็ดอ่ะ พริกกะเหรี่ยงนะพริกแห้ง กินหัวปีนี่ดีเด้พี่น้อง แห้งแม่ลูกอ่อนแห้งน้ำนมออกดีจ้ะ เห็นเพิ่นว่าแก้ท้องเสียบ่ ดีเพิ่นว่าคือกล้วยล่ะ คันคนท้องเสียเขาให้กินกล้วยดิบเนาะ หัวปีก็แก้ได้เด้ แซ่บนำดอกว่า เผ็ดสุดยอดลูกชิ้นไอ้พริกอันน่ะ เปรี้ยวก็กินเผ็ดบ่เก่งเลยพี่น้อง บางคนเห็นเพิ่นกินเผ็ด มักไผมักมัน เฮากินได้ส่ำใดก็กินส่ำนั้นพี่น้องอย่าไปฝืน แม่นอยู่ว่าอั่นเฮ็ดคลิปกินนะแต่ว่า บ่แม่นเห็นเพิ่นเฮ็ดเจ้าของกินบ่ได้สิไปเฮ็ดคือเพิ่นมันก็บ่แม่นเดะเนาะ กินแบบในแบบเรากินแบบแซ่บสไตล์เราดีที่สุด แต่กี้ยังกินเผ็ดบ่ค่อยได้เปรี้ยวกินได้น้อยเดียว น่าจะเสียงแมว แต่กี้เนาะ ไปซื้อตำส้มพี่น้องต้องสั่งแม่ค้าว่าเอาแค่7เม็ด ต้องถามเพิ่นก่อนเดะว่าพริกเผ็ดบ่ บ่7เม็ดก็4เม็ด ซุมื้อนี้เก่งกล้าวิชาแล้ว <laughs> กินเผ็ดได้หลาย สำลักพี่น้องเอ้ย <laughs> เว้าหลายเป็นซั่นละ สำลัก <coughs> ว่าแต่เจ้าของเก่งหลาย เริ่มกินเผ็ดได้บ่นะ <coughs> สำลักซะซั่นตั่ว <coughs> ตักคำใหญ่โพด ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่สุภาพก็ได้ บอกแล้วเผ็ด ย้าน สำลักเมื่อกี้น่ะ